หมายถึงอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของสโมสรในไทยลีกครับพัทยายูไนเต็ดนั้นก็ได้มีการตั้งกุนซือคนใหม่เป็นการชั่วคราวนะครับก็คือเจษฎา จิตสวัสดิ์อดีตกองหลังทีมชาติไทยครับ เจษฎา จิตสวัสดิ์ครับก็ได้มานั่งตำแหน่งนะครับของหัวหน้าผู้ฝึกสอนชั่วคราวของสโมสรพัทยายูไนเต็ดครับหลังจากทีมโลมาสีน้ำเงินเพิ่งจะแยกทางครับกับมิลอสโยสิตที่พาทีมทำผลงานได้ไม่ดีสามนัดติดต่อกันและล่าสุดนั้นก็ไปรับงานใหม่กับสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า FC เป็นที่เรียบร้อยครับแต่ว่าการเข้ามาคุมทีมของเจษฎาครับจะเป็นการคุมทีมฝึกซ้อมชั่วคราวเท่านั้นระหว่างรอการตอบรับจากกุนซือคนใหม่ของสโมสรที่ได้ยื่นสัญญาให้พิจารณาไว้แล้วนะครับและคาดว่าสามารถคุมทีมได้ในอีก 1-2 วันและทันนำลูกทีมครับในเกมฟุตบอลลีกครับวันที่ 8 มิถุนายนนี้ที่จะบุกเยือนทีมหนองบัวพิชยาครับ บอกว่าเจษฎานั้นถือว่าประสบความสำเร็จมากมายสมัยเป็นนักเตะครับเคยคว้าแชมป์ลีกกับสโมสรยาสูบในปี 2548 รวมทั้งแชมป์ลีกอีก
มาร่วม เชียร์ร่วม เป็นส่วนหนึ่งของเชียงรายยูไนเต็ดในเชียงรายทัวร์นาเมนต์ เพื่อที่เราจะเตรียมความพร้อมสู่ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกในปี
2 สมัยกับเมืองทองในปี 2552 และ 2553 ครับรวมทั้งเป็นกองหลัง
มาร่วม เชียร์ร่วม เป็นส่วนหนึ่งของเชียงรายยูไนเต็ดในเชียงรายทัวร์นาเมนต์
ทีมชาติไทยติดทีมชาติไปทั้งหมด 33 นัดอีกด้วยครับ
เพื่อที่เราจะเตรียม